สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Toy Rider นะครับ ซึ่งเราจะบังคับรถเด็กเล่นนี่แหละครับเพื่อนๆ แต่มันจะมีหลายคันหลายแบบให้เราเลือกเยอะมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ดูดิครับ โอ้โห อันนี้คือผมเลือกไปแล้วนะ ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวกุ๊กสปุ๊กเหรอ <laughs> ทำไมชื่ออ่านแบบ ฮามากเลยเพื่อนๆ กุ๊กสปุ๊กนะครับ Reputation โอ้โห ความแบบ คือพูดง่ายๆว่าประสิทธิภาพมันนะครับเพื่อนๆสี่ดาวเลยอะรถคันนี้โอ้โห โอ้ยรถอะไรเนี่ย trailer trailer truck ว้าว แต่ว่ารถนี้พวกนี้มันจะวิ่งช้านะครับ แต่ว่าความอึดมันนี้แบบมัน dumper ได้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ล่างสุด อื้อหือนี่ก็รถหวออีก โอ้โห เอฟ บี ไอ van พระเจ้า เอฟ บี ไอ van นะเพื่อนๆนี่ Police Car นี่ Police เอส ยู วี นะครับ อันนี้ Unknown Unknown ก็คือรถที่ไม่รู้นะครับ ที วี Broadcast รถวิทยุนะฮะโอ้ยรถ killer โอ้โหชื่อน่ากลัวมากครับรถคันนี้ ทำให้ผมนึกถึงเกมอ่าหนัง Red Dead เลยนะครับเพื่อนๆ Red Dead อะ ที่ว่ามันแข่งรถกันนะครับ โอ้โห นี่ก็สุดๆนะครับ คันนี้สวยมาก สวยนะครับ ผมชอบคันนี้ โห นี่ Formula One นะครับ โอ้โห รถสุดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมเอารถ Formula One สักคันดีกว่า โอเค เดี๋ยวแลกแลกด้วยเงินนะครับ แลกด้วยเหรียญทองดีกว่า โอเค โอ้มีรถไอติมด้วย โอ้โห ความเร็วไม่ธรรมดาเลยเพื่อนๆ ice cream van โอ้ นี่รถจอห์นวิกนี้ผมเอาไปแล้วนะครับ มันมีรถจอห์นวิกด้วยนะเพื่อน สุดยอดอะ Invisible Car <laughs> รถที่มันพรางตัวได้เพื่อนๆฮาวอะ Phantom Phantom นี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ ผมเห็นว่ามันน่าเออ มันน่าเก็บมากเลย สุดยอดมากเพื่อนๆ ความเร็วก็ดีนะครับ แต่หมายถึงเนี่ยคันคันพวกนี้ความเร็วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Wooden นะครับ ก็คือรถไม้มัสแตงเมื่อกี้ อันนี้รถแทรกเตอร์นะครับ เครื่องบินนี้เครื่องบินก็มีนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่มีนะ โอ้โหแต่ผมซื้อฮอไปแล้วนะ ฮอคันนี้รอฮอลำนี้ครับ ซื้อไปแล้ว โอ้แต่เครื่องบินลำนี้ก็สวยอะเนี่ย อันเนี้ย ใช้ได้เลย ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมดู speed สู้กับ อ๋อเท่ากัน เท่ากันนะครับ อ๋อแต่ damper นี้มันน้อยกว่า อันนี้ damper เยอะกว่านะครับ หมายถึงว่าแรงกระแทกอะครับเพื่อนๆโอ้ห้าดาวเลยอะพระเจ้า เอาคันนี้ เอาอันนี้ลำหนึ่งดีกว่า โอเค นี่ไปนะครับ เดี๋ยวผมเข้าด่านก่อนนะครับ นี่เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดสามารถพิเศษนะครับเพื่อนๆที่ ให้เราได้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ มันมีเนี่ยครับทั้ง fireball ทั้ง freeze ในตัสอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ อันนี้แปลงร่างเป็นอ่าเป็นกระทิงนะครับ ส่วนนี้แปลงร่างเป็นม้า เพื่อนๆนึกอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ นี่มันมีวิดีโอให้ดูเห็นไหมแปลงร่างเป็นม้าแล้วเราจะวิ่งเร็วมากเลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อันนี้รถถังนะครับ เราก็ยิงดะเลย หมายถึงเรียกรถถังมายิงศัตรูนะครับ มันคู่แข่งเรา แล้วนี่เรียกตำรวจมา แล้วก็นี่เรียกเด็กมา เด็กจะจับรถเอาไว้นะครับ จับรถที่เป็นคู่แข่งเรา ค้างเอาไว้นะ เด็กอยู่ตั้ง เก้าสิบ นาทีนะครับ ใกล้ เก้า วินะครับเพื่อนๆ อยู่อยู่ประมาณ เก้าสิบ วินะครับ อันนี้เรียกจอห์นวิกมา นี่เพื่อนๆดูนี่ครับ นี่รถจอห์นวิกนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วรถจอห์นวิกมันมีให้ซื้อด้วยนะ เห็นไหมครับ จอห์นวิกมันจะยิงระเบิดใส่รถคู่แข่งเราหมดนะครับ คือกวาดเรียบอะไม่เหลือเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวซื้อก่อน โอเค เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเข้าเลเวลกันเลยนะครับ ไปเลเวลที่ห้านะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เริ่มจากเลเวลที่ห้าเลย โอเค เดี๋ยวผม select car ก่อน ขอรถจอห์นวิกนะครับ เพราะว่าผมซื้อรถจอห์นวิกมาแล้ว รถจอห์นวิกนี้ผมชอบมากเลยเพื่อนๆ มันเนียนจริงๆอ่ะ วิ่งเร็วมาก เนี่ยครับรถจอห์นวิก นี่เลือกแล้วนะครับ ไปแข่งกันเลย นี่เรามาเริ่มกันเลยเพื่อนๆ โอ้โห เบียดอัดกันจริง เออ มาสิ มาสิเพื่อน มา มาเลย ตรงนี้ต้องชะลอรถดีๆนะครับ โห แต่จริงๆรถจอห์นวิกนี้แรงนะครับ แต่ว่าถ้าพูดตรงเนี่ย มันไม่ค่อยหนึบนะครับ ไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่เพื่อนๆ อุ้ย ตรงนี้ขอบสระว่ายน้ำ อื้อหือ ต้อง โอ้ย โอ้โห นิดเดียวเอง นิดเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมสะบัดนิดเดียวเองอ่ะ โห เห็นไหม กระเด็นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ระเบิดนะครับ ผมได้ได้แต้มระเบิดมาแล้ว หมายถึงว่าตัวการ์ดนะครับ เห็นขวามือที่เป็นรูปหัวกะโหลกไหมครับ สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าหากมีคนแซงผมไปเนี่ย ผมสามารถยิงระเบิดได้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดูอย่างนี้นะครับ โอ้โห ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าตกลงไปนะเพื่อนๆ อันนี้ไอเทมนะครับ อ่า ที่ว่าเหมือนประมาณว่าประมาณว่าเราแปลงร่างเป็น เป็นงัวกระทิงได้นะครับ แล้วก็พุ่งชนดะเลยนะครับเพื่อนๆ แต่งัวกระทิงนี้ผมบอกเลยว่ามันมันหนืดหน่อยนะครับ มันช้า แต่ถ้าเป็นม้านี่เร็วนะครับ ตอนนี้นำอยู่นะครับเพื่อนๆ พยายามนำให้ได้นะครับ ถ้านำได้แล้วก็สบายนะครับ เพราะว่าโอกาสที่คันอื่นจะแซงเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ อึ๊บ อุ๊ย โอ้โห นี่เรา นี่เรานำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> นำถึงขนาดนี้เราตามมาถึงคนสุดท้ายของของเนี่ยครับ ของรอบเลยอะ โห นี่เขาที่ผมแซงเข้าไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยเกือบหน้าคว่ำเลยนะครับถ้าหน้าคว่ำนี้แย่เลย ปึ๊บเออกระโดดไปเลยเพื่อน นี่ชนะแล้วนะครับ โอเค เนี่ยก็จะได้แต้มได้รางวัลอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมาดูกัน stage ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ โอเคผมผมไม่เปลี่ยนรถนะ นี่เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ อ่าเอาสิโอ้ยโอ้โหดูมันเบียดผมดิ เบียดตั้งแต่เริ่มเลยอะ อะไรของมันน่ะ โอ้ stage นี้ค่อนข้างยากนะครับเพื่อนๆ รถจอห์นวิกนี้น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าบอกตรงเลยว่ามันไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ ไม่เหมือนกับรถอ่าซุปเปอร์คาร์ที่เป็นเฟอร์รารี่นะครับ มันชื่ออะไรนะ กุ๊กปุ๊กหรืออะไรนี่แหละครับที่ผมใช้อะผมชอบมากเลยคันนั้น หนึบนะครับเฮ้ยโอ้โหเกือบ ระวังติดซอกด้วยนะเพื่อนๆเกมนี้ติดซอกง่ายนะครับ โอ้ ต้องวิ่งเลียบบนทางลาบนั้นด้วยอ่ะเมื่อกี้ ต้องแซงเจ้านี่ให้ได้นะครับ อืมผมอยู่อันดับสามเลยอ่ะพระเจ้า ตอนแรกนึกว่าจะอยู่อันดับต้นๆหมายถึงอันดับที่สองตอนนี้แซงแล้วนะครับอันดับหนึ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฮึบต้องไต่ดีๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตก โอ้ยเห็นแล้วอันดับหนึ่งอยู่นู่นเลยอะ เห็นแล้วมันกระโดดอยู่นะครับ อ่าเอาซิเอาซิ โหไม่มีทีท่าว่าจะพลาดเลยนะครับไอ้เจ้าคันที่หนึ่งนั้น โอ้ดูมันไปฉิวมาก เดี๋ยวผมจะยิงระเบิดใส่มันทันไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายิงระเบิดทันไหม ทันไหม เออทัน มันโดนยิงระเบิดนะครับ ก็คือเราโกงมัน <laughs> โอ้ยโอ้โหพลาดเอง อือหือนิดเดียวนะครับถึงเส้นชัย โอ้โห จะทันไหมเนี่ย ฮึบ อือหือยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ หนึ่งทับสี่นะเพื่อนๆ ก็คือเราอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ นี่ โอ้ยังชนะนะครับ เกือบไม่รอด ด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับเพื่อนๆ โอ้ เปลี่ยนมาใช้รถอื่นดีกว่า รู้สึกรถจอห์นวิกนี้ไม่หนึบนะครับ นี่เราได้แต้มเพิ่ม ต่อกันเลยนะครับ เป็นเลเวลที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆ อืม เปลี่ยนรถดีไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ เอารถจอห์นวิกเหมือนเดิม นี่ก็ด่านใหม่แล้วนะครับ ทั้งหมดสามรอบนะเพื่อนๆ เนี่ยมัน bump นะครับ ค่า bump นี้ถ้าใครเยอะนะ ก็แสดงว่าเวลาเราชนใครนะครับ คนนั้นจะกระเด้งแรงมากนะบอกไว้ค่า bump นะครับ โหอันนี้แลบใหม่ผมไม่รู้เลยเนี่ย ว่าจะไปทางไหนดี เฮ้ย โอ้โห ล่วง ล่วงกันหมด โอ้นาฬิกาหยุดเวลานะครับ โอ้โห อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใคร ใครเปิดใช้อ่ะ ใครเปิดใช้ <laughs> มีคนเปิดใช้รถตำรวจนี่ ฮามากเลยอะ อะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห ตกกันหมดนะครับ ตรงนั้นเมื่อกี้ ตกกันทุกคันเลยอะ มันแบบมันหักโค้งหักศอกแรงมากอะเพื่อนๆ เอา เอาซิ เอาซิ อุ้ย รำคาญเสียงรถตำรวจ แบบที่สามแล้วนะครับ อึ๊บ โอ้โห เกือบ ตรงนี้นะครับ หักโค้ง เพื่อนๆต้องชะลอรถอย่างแรงนะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชะลอนี้ หลุดนะครับ หลุดเลย อุ้ย เกือบ เกือบ อึ๊บ เออ นั่นแหละ ถึงแล้วนะครับ ชนะแล้วแลบนี้ แค่หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวินะครับ ฮามากเลยเพื่อนๆ สนุกมาก เกมนี้สนุกมากเลยนะครับ ผมบอกไว้ ดูเหมือนจะเด็กเป็นเด็กเกมเด็กเล่นๆนะ แต่สนุกนะครับ นี่มาเลยนะครับ เป็นรูปหัวกะโหลกแล้วนะเพื่อนๆ ต่อกันเลย นี่บาทรูมนะครับ เป็นห้องน้ำห้องน้ำเพื่อนๆ เอามาทำเป็นสนามแข่ง สนามแข่งของ โอ้ย โอ้โห ลูกไปสองคัน อะไรของมันน่ะ โอ้โห นี่บัมผมอีก ทำไมแกมันร้าย <laughs> ทำไมแกร้ายจังเลย โอ้โห มันโหดจริงๆอ่ะ มันบัมล่วงเลยอ่ะ คือรถเนี่ยเวลาเราเข้าใกล้มันนะ มันไม่ยอมนะครับ เพื่อนๆให้ระวังไว้ มันไม่ยอมให้เรานำมันนะครับ เอาไอ้นี่ อื้อหือ โมโหแล้วเนี่ย แกล้งเราอะ เออ ไป น่าน่าน่าดูจะมาเบียดเราดิ ดูมันดูมัน เดี๋ยวผมแกล้งคันข้างหน้าก่อน ให้มันไม่สามารถไปได้ไกลกว่าเรานะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันเข้าที่หนึ่ง นี่ผมแกล้งมันก่อนเลย โทษทีนะเพื่อน <laughs> ใช้วิชามารใส่มันนะครับเพื่อนๆ อย่าปราณีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะแพ้ไม่อันดับไม่ใช่อันดับที่หนึ่งนะเพื่อนๆ เราต้องการอันดับที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรานำที่หนึ่งแล้วนะครับ มุมซ้ายบนเห็นไหมครับ หนึ่งทับสี่ แสดงว่าเรา นำอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ว้าว ได้แช่แช่น้ำแข็งนะครับ แช่ฟรีซ เอาซิ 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 มาซิ ใครจะมานำเรา เอาซิ เอาซิ ชะลอรถนิดนึงนะครับ ตรงนี้ บอก โอ๊ยโอ๊ยโห รถเอียง ระวังหลุดโค้งนะเพื่อนๆ ใกล้จบแล้วนะครับ นี่ใกล้ถึง ชัยชนะแล้ว เส้นชัยแล้ว โอเค ถึงแล้วนะครับ โอ้โห ไหนดูอันดับที่สอง โอ้โห ห่างกันแค่สี่วิเองเพื่อนๆ สามวิกว่า ชื่ออีลอนแล้ว <laughs> อีลอนมัสปะ ไม่ใช่นะ โอเคนะครับ นี่ได้รางวัลมาเพียบเลย reward โอ้โห นี่นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาเล่นนะครับ ตั้งแต่เลเวลที่ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาเลเวลที่แปดนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ สนุกดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น stage อ่าเลเวลพิเศษนะครับ ที่แทรกเข้ามานะครับเพื่อนๆ แข่งเข้าไปแล้วเราเพื่อเพื่อที่จะแข่งเอา gem กันนี่แหละครับเพื่อนๆอัญมณี โอเคนะครับ เกมนี้ก็สนุกนะครับสำหรับใครที่ชอบออกแนวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ Toy Rider นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ ChMaMoCh Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ เป็นเลเวลห้าถึงเลเวลที่แปด เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับเพื่อนๆนี้คลิปที่สอง คลิปที่สามผมจะเล่นเนี่ยครับ เป็นเลเวลที่เก้านะครับ จนถึงเลเวลที่สิบสอง เดี๋ยวถ้าเป็น quest เล็กๆ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้อีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ